โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัด midweek กลางสัปดาห์ที่สามลีโอสเตเดียมครับ บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของสุภาพบุรุษวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดครับโดยทั้งสองทีมนี้เพิ่งพ่าย แพ้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เพิ่งพ่ายกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขณะที่อาร์มี่ยูไนเต็ดนั้นครับเพิ่งเปิดบ้านพ่ายกับ บี ซี เทโรศาสนะ เกมนี้ บี จี หวังจะเก็บชัยชนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเกมนี้ธีรเทพวิโนไทยครับได้ลงสนามครับ งานที่โกลันเยอโควิดครับยืนเป็นหัวหอกให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ด เริ่มเกมมานี่ เป็นลาเฟลบอตตี้ครับยิงจังหวะนี้แต่ว่าบอลไปเข้ามือของกฤษณะกลั่นกลิ่นครับ โกลันเยอโควิดได้หลุดมายิงด้วยซ้ายจังหวะนี้แต่ว่ากฤษณะครับยังรับไว้ได้ จากลูกเตะมุมเป็นชัยวัฒน์นาคเอี่ยมมงจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อาร์มี่ยูไนเต็ดบุกมานำบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับโหเมน่า มงไม่ทันครับจังหวะนี้เป็นชัยวัฒน์นาคเอี่ยมที่มงเต็มศีรษะเลยครับนาทีที่ยี่สิบเก้าเท่านั้นครับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี โดนนำไปแล้วครับ ก่อนหน้านี้นี่ บี จี บุกตลอดทั้งเกมครับแต่ว่าทำประตูไม่ได้ครับ แต่ว่าดีใจได้เพียงนาทีเดียวครับฟาเบียนมิเชนี่ครับโชว์ skill ครับแล้วเปิดบอลมาหน้าประตูให้สุภเสกไก่แก้วสอดขึ้นมายิงง่ายๆครับให้บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ตามตีเสมออาร์มี่ยูไนเต็ดได้สำเร็จครับ เนี่ยสองคนเอาไม่อยู่ครับมิเชนี่พาบอลเลาะเส้นมาครับ ดาวุฒดินเขตก็เอาไม่อยู่ครับ สับขาสองทีแล้วเปิดด้วยซ้ายครับสอดมาจากด้านหลังครับแปลง่ายๆครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในนาทีที่สามสิบครับดีใจได้นาทีเดียวครับสำหรับอาร์มี่ยูไนเต็ด วันนี้เข้ามาเชียร์เยอะทีเดียวครับสำหรับแฟนบอลบางกอกกลาส แต่ว่าครับ ลาเฟลบอตตี้ครับทำประตูที่สองครับให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ดออกนำบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ไปอีกครั้งครับจังหวะนี้ ลูกยิงของมาซาฮิโตะโนโตะครับ ปาเรียดไปนี่สอดมาจากด้านหลังครับแปลง่ายๆจังหวะนี้ครับนาทีที่สามสิบสี่ บุกเพลินไปหน่อยครับบางกอกกลาส ทำไม่ได้นี่โดนเลยครับ หลังจากเสียประตูครับ ทีเทวิโนไทยได้ยิงแต่ว่าบอลยังไปตรงตัวสลาวุธกองลาบครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกด้วยสกอร์คันนี้ครับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ตามอาร์มี่ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อสองครับ มาดูในครึ่งหลังนี้บุกหนักเลยครับบางกอกกล๊าสสุเรศธงชัยเปิดบอลไปแล้วไปถึงลาสลัดตวัดยิงโอ้โหข้ามคานอย่างน่าเสียดายครับจังหวะนี้ จอจอไม่เข้าครับ ได้ยิงอีกครั้งโดยดาโก้ทาเซฟกี้แต่ว่าเซฟโดยสลาวุธกองลาบครับโอ้โห เป็นทีเทพวิโนไทยครับ ยิงนึกว่าหายไปแล้วครับแต่ว่าลาเฟลบอตตี้ได้หลุดมาแล้วกดด้วยขวาบอล โดนเส้นครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับให้เป็นประตูเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับโอ้โหแตะหนีเจษฎากรเหมแดงแล้วก็ ยิงลูกนี้ไปที่เสาแรกครับ โอ้บอลมันข้ามเส้นไปแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง ไม่ทันจริงๆครับ ลูกที่สองของดาวเตะบราซิเลียนฮะ สะใจกันยกใหญ่ครับอาร์มี่ยูไนเต็ด หลังเสียประตูนี่บุกมาอีกครั้งครับเออร์เนสโตภูมิผาเปิดมาหน้าประตูให้บอตตี้ยิงโอ้โหแต่ว่ากฤษณาครับยังปัดทิ้งไปได้ครับโอ้โห เกือบโดนลูกที่สี่แล้วครับบางกลาส ลูกเตะมุมของโนโตเปิดมาโกลันเยอโควิดโมงโอ้โหแต่ว่ายังไปตรงตัวกฤษณะอีกโอ้โหเซฟสองจังหวะติดติดกันเลยครับเจ้าบอล โอลานี้เกือบยิงทีมเก่าครับ ได้ยิงอีกครั้งจังหวะนี้แต่ว่ายังเซฟไม่ได้ครับ บีจีก็มีโอกาสครับตักมาจังหวะนี้โอ้โหสกิดบอลแล้วบอลไป โดนลาซาร์ไคบี้ในจังหวะสุดท้ายครับ ไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับบางกลาสในช่วงท้ายครึ่งหลังครับ บดินทร์ผาลาแตะหนีจังหวะนี้แล้วบอลไปเข้าเท้าของลาซาร์ไคบี้ยิง ไม่ต้องจับเลยครับเหลือแต่ ตาข่ายลูกนี้ก็ใส่สกอร์ครับ เหลือเวลาอีกห้าทีครับ กับภารกิจตามตีเสมอสำหรับบางกอกกลาส เอฟ ซี ลูกฟรีคิกของสุภเสกไก่แก้วเปิดไปหน้าประตูแล้วเป็นโมนิวะมงขากเสาไปนิดเดียวโอ้เกือบแล้วครับบางกอกกลาส เทพีแห่งโชคไม่เข้าข้างครับวันนี้มงดีแต่ว่าไม่เข้าครับโอ้โหจบเกมไปเลยครับบางกอกกลาส เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายกับอาร์มี่ยูไนเต็ดสองประตูต่อสามครับเป็นการพ่ายในบ้านครั้งแรกในฤดูกาลนี้ของ บี จี
ก็วันนี้ เกมรับเนี่ยค่อนข้างจะหลวมมานิดนะครับโดยเฉพาะ กักโกสี่คนเราปล่อยให้ อาร์มี่มีโอกาสยิงค่อนข้างจะเยอะนะครับผม งั้นตรงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างกองหลังนี่ค่อนข้างจะ น้อยไปนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของเกมรุกเนี่ย เราหลากหลายไม่พอที่ที่เอาชนะกองหลังของทัพบกนะครับซึ่งวันนี้ลงลงไปเหนียวแน่นในแดนตัวเองค่อนข้างจะ ทำให้เราค่อนข้างจะหลากหลายในเกมรุกค่อนข้างจะน้อยนะครับก็อย่างที่บอกเราเสียเสียเยอะด้วยนะครับผมวันนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันที่หละหลวมนะครับผมเราเสียถึงสามประตูนะครับผม นี่คือสิ่งที่ ที่วันนี้น่าผิดหวังสำหรับเกมวันนี้นะครับผม
คิดว่าเกี่ยวกับที่ดอกพี่เต้ยไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าในเรื่องของ เต้ยก็ทำงานหนักมาหลายแมตช์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยัง เปลี่ยนในเรื่องของผู้เล่นบ้างนะครับผม